สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศาเรื่องเด่นเย็นนี้กับผมธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามกันนะครับว่าสัญญาณหน้าหนาวกำลังมาแล้วหรือไม่ครับ คุณผู้ชมอาจจะงงๆนะครับว่านี่หน้าหนาวกำลังมาแล้วเหรอครับเพราะว่าตอนนี้ฝนยังไม่หมดเลย บางที่ก็ยังน้ำท่วม แต่ถ้าคุณผู้ชมขึ้นไปทางเหนืออีสานตอนบนตอนนี้ ภาพของหมอกหนาในตอนเช้า อาจทำให้ผู้ชมต้องคิดใหม่นะครับนี่คือภาพยามเช้าที่จังหวัดเลยครับถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองและอำเภอรอบนอกมีหมอกปกคลุมอย่างมากผู้สื่อข่าวรายงานว่าหมอกลงมาแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ อีกภาพนะครับที่ลำปางครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าหมอกบางๆก็ได้เข้าปกคลุมถนนหลายสายเช่นกันโดยเฉพาะสายลำปางแจ้ห่มทัศนวิสัยเหลือแปดร้อยเมตรเท่านั้นครับอีกภาพนะครับ เนี่ยครับนี่คือที่แม่ฮ่องสอนหมอกยามเช้าที่นี่ก้ำกึ่งกับเมฆนะครับแต่ก็แปลกตาสำหรับนักท่องเที่ยวและคนก็เชื่อกันว่านี่คือสัญญาณหน้าหนาวแล้ว แค่มีหมอกแล้วโยงเข้าไปเกี่ยวข้องกับสัญญาณหน้าหนาวได้อย่างไรเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับก็เพราะว่าหมอกคือไอน้ำที่ต้องอาศัยความเย็นในการกลั่นตัวและรวมตัวกันจนกลายเป็นม่านหมอกสีขาวปรากฏในระดับพื้นผิวในยามเช้าเมื่อมีแสงอาทิตย์ขึ้นมาแบบนี้ครับด้วยเหตุนี้นายวันชัยชัยวิเศษผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดเลยจึงบอกว่าสำหรับเลยแล้วถือเป็นดัชนีว่าอีกไม่นานจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วสังเกตได้จากหลังเที่ยงคืนตอนนี้ครับอากาศก็เย็นลงอย่างเห็นได้ชัดพอเช้าตรู่ก็มีหมอกปกคลุมไปทั่วทำให้กลายเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วสำหรับพื้นที่เล็กๆอย่างจังหวัดเลยแต่สำหรับภาพใหญ่แล้วนะครับนายสงกรานต์อักษรรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่านี่ยังไม่ใช่สัญญาณหน้าหนาวของจริงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาแค่มีลมเย็นจากจีนมาเจอกับความชื้นในภาคเหนือและอีสานตอนบนจึงเกิดเป็นหมอกในตอนเช้าเท่านั้นครับโดยที่จะยังมีให้เห็นอีก หนึ่งถึงสอง วันเพราะว่าเมื่อร่องมรสุมกลับมามีกำลังแรงขึ้นหรือฝนกลับมาหมอกก็จะหายไปครับรอลุ้นสัญญาณหน้าหนาวจริงๆก็คือตอนที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนลงมาถึงลาวช่วงกลางเดือนหน้านั่นถึงจะเป็นสัญญาณหน้าหนาวของแท้แม้จะดูเหมือนทำให้ดีใจเก้อนะครับแต่ก็เป็นความหวังของคนที่ชอบฤดูหนาวได้บ้างใช่ไหมครับ ส่วนลักษณะอากาศพรุ่งนี้เป็นอย่างไรโดยรวมเรามาดูกันเลยนะครับ พรุ่งนี้ยังเป็นอีกวันนะครับที่ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยฟ้าแจ่มแดดดีในตอนเช้าแต่สำหรับภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนยังชุก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จันทบุรีตราดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลจึงต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมนะครับคลื่นอันดามันและอ่าวไทยตอนบนสูง สองถึงสาม เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะครับ ปิดท้ายนะครับเหลืออีกสองวันเท่านั้นครับกับกิจกรรมคิดเพื่อเราทำเพื่อโลกโดยคุณผู้ชมทางบ้านที่กดไลค์และเขียนเข้ามาที่แฟนเพจ TV 360 องศาวันนี้เป็นแนวคิดของคุณเมย์ลักษิกาคือดูแลรักษาเครื่องยนต์ให้สม่ำเสมอเพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานและลดมลพิษบนท้องถนนด้วยรับไปเลยนะครับเสื้อและกระเป๋าของที่ระลึกก้าวสู่ปีที่สิบครอบครัวข่าวสามดูวิธีการรับของรางวัลที่แฟนเพจ TV 360 องศานะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบองศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟบัดดี้บีน ทรี in วัน Extra Roast